วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สอง ในการนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และการศึกษา และร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงานในด้านต่างๆ รวมทั้งการระดมสรรพกำลัง และแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน เพื่อสร้างความร่วมมือทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กร ในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยาลัย และเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในจิตวิญญาณราชภัฏที่ได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันพัฒนาและดูแลประชาชนในท้องถิ่นทั่วภูมิภาคของประเทศให้มีความยั่งยืนสืบไป โดยมีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร ทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจำนวนกว่า สี่ร้อยสิบ คนเข้าร่วม ทั้งเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาส่วนต่างๆ ประกอบด้วย นายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และประธานสโมสรนักศึกษา พร้อมด้วยคณะ เข้าพบปะพูดคุยหารือเป็นการส่วนตัว เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับคุณภาพชีวิต และการดำเนินกิจกรรมต่างๆของนักศึกษา รวมทั้งกิจกรรมการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรอีกด้วย